วันนี้วันใหม่ครับวันใหม่ครับบรรยากาศ ครับไต่ครับต้องไต่ครับไต่ครับ บังเกครับบังเก เจอเลือดตัวเลือดอะไรนี่
ฟ้าใสหรือเพลินทะเลหนึ่ง
ครับ ตกปลาสัตว์ติดต่อคนนี้ได้นะครับบังเก ดูลูกทีมว่าเจ้าเจ้าครับ
ไหนไม่บอกกัน
นางนายในลาวกำข้างนะครับ เชี่ยนเองวันละ เป็นทุกอย่างยกเว้นยกเด็กกับ ครับ อันแรกนะมั้งเลย คุณมีความรู้สึกยังไงบ้างที่ตกปลาครั้งแรกได้อินทรีครับ
อากงไปน้อยเล็กนะจูน
ครับ
จบวิชาแล้วไปเรียนกับเบิร์ดนะ
จบวิชาได้ใช่ไหม
เดี๋ยวมาเรียนตกลูกปลาแถวนี้อยู่
ไปกับอาจารย์ท่านอื่นล่ะใช่ไหม น้องเก๋น้องเก๋
เป็นอาจารย์
นาวีนาวีครับ
จบวิชาอินทรีแล้วนะ
ไป
เอาไป
น้องหลาม
วิชาปลาอื่น
อันนั้นใส่กัวตรงเนี้ยเลย
75 เมตร
ต้องถ่ายตัวเลข
50 เมตร
เห็นไหม
มาเนี่ยล่ะมาเลย นี่ระเบิด
ทำไมเขาไม่ ตาช็อกแล้ว
ตาชกเลย
ไม่รู้
ที่ไปรุน
โลพิลโล มาแล้วครับตัวแรก
เราได้ตัวแรกกันแล้ว
ตัวแรกครับ
โอเค มา
ครับผม
ตัว
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วเป็นอะไรครับ
กระมง
กระมงครับกระมงครับตัวใหญ่ครับตัวนี้ครับ
เก่าน้ำได้น่าจ้า
ตัวนี้เกือบ3 กิโลครับ นี่ครับกระมงกระมงเอาตื้อถ่ายดูถ่ายรูป นี่ครับปีปืนครับเบ็ดเพื่อนนะมา ปลาซากปลาซากครับปลาซากปลาซาก นี่ครับ
เดี๋ยว
แฮกได้แล้ว
แต่มันกดเกินปลาสากว่ะ
ฟ้าสากไม่กด สากอะ
โอ้สาก
ไม่ใช่อินซี่อินซี่
ปัก
อย่าพา <coughs> อย่าให้มันพาใต้เรือพี่อย่าให้พาใต้เรือ
ถาบนนั้นก็ถาบนนั้นเหรอ
นี่
ถาบน
เขาเกี่ยวไม่ใช่
จ้าไปตรง ได้
เขาก็ใส่นะ ตาหน้าตานะ
โอ้ นาวิกครับนาวิกครับโอ้โห ใส่เสื้อเบิร์ดลูกโลกยอดเลยครับเบิร์ดลูกโลก
บอกแล้ว
เอาพี่เบิร์ด
ใหญ่เว้ย
มันจะกินปลาตายมันก็กิน
ป่าไว้
นี่ครับคนตกได้ครับ ทีมงานเบิร์ดลูกโม่ นี่ก็กินดีครับ หรือว่าโอ้โห อ้ำลูกบ่าวกินเอ็มนอนรับคนนี้
ก็อย่ารับดิ
ครับมืออินซี่ผมต้องปลดเกษียณเลยครับตอนนี้ยกให้เขาเลยครับตอนนี้ มืออินซี่มืออินซี่ หัวหน้าทีมครับ
แต่โชคแล้วครับ
หมึกตายนะครับหมึกตาย
อย่าโบกก็หมึกตาย
ดูครับตัวอะไรครับ
อย่าเป็นคนนักมองนะพี่ตัวคนนะคนภาคดิ
หลกปีพร้อมหลกปีพร้อมครับอันนี้หลกปีพร้อมหลกปีพร้อม ในป่าไม่ได้ นั่นจัง
ฝ่ายใหญ่
มาแล้วครับมาแล้ว สัก
มาถึงเลยโอเค
มึกตายลืม
ไม่ได้ต้องเลยตายก็
ทีมงานครับทีมงาน
มาเป็นตะขอเลย
เรามากวางนะดูหลานดูหลานก็วางอะไร วางลุ่มไหม วางตัว
ขึ้นตีหรือเปล่ามันไม่ได้สู้ โอ้มาขวางเกี่ยวข้างเบิร์ด
ไว้ผม
ดีๆด้วยนะ ยังออกอีก ยังไปได้เว้ย เห็นตัวแล้วไปเปรี้ยวโดดว่ายน้ำไปจับมันมา เอาไม่เข้า เอาไม่เข้าเอาไม่เข้า
ไม่ขาวมันลาว
เอาไม่เข้าเบิร์ด <laughs> ออกแล้ว ตอนนี้ผ่านไป3 นาทีครึ่งแล้ว ฉลามจะกัดเอา
รู้ว่าเราต้องไปเข้าปาก เราลิงไม่เข้าปาก
ไม่เข้าปากเลย พังพัง
ในบางจะถูกคนกันนะ
เอ้ถ่ายรูป
อย่าโฆษณาอย่าให้เขาด้วย
ก็ได้เหยื่อเขาด้วยเดี๋ยวไปทิ้งถ่ายรูปก่อน แชะ แชะ
โอเค
โอเคแขนสั่นเลย ไม่เกี่ยวเลย โอ้ย รอก่อน หมุนอีกนานหมุนอีกนานเบิร์ตต้องหมุนอีกนาน
เล็กเลย โอ้โอ้
โอ้ปล่อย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 
คำว่าปล่อยไม่มี ต้องพูดถึงคำว่าปล่อย เอาลูก
อย่างเดียว
โอ้ ไม่ยอมเว้ย เอา ได้แล้ว โอ้ ตัวยังใหญ่ ถ่ายรูป แชะ หนึ่งรูป ครับ
จะออกเรือไปจนสุดขอบฟ้าถ้าได้ปลามา
แชะ
กลับมาคงโชคดี แม่ย่านางเรือโปรดดลบันดาลให้ลูกที ให้ปลอดภัยประสบชัยโชคดีทั่วทั้งท้องนาทีปูปลามีมากมาย